สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะลาแบด Official นะคะน้องเคซี่เฮ็ดงานบ้านของตะแล้วอยู่ในบ้านนะคะ บ้านน้องเคซี่แล้วก็มาหาคุณแม่เอาน้ำมาให้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังบู้อยู่หลังบ้านแล้วเราไปเบิ่งกันหลังบ้านนะคะ ไม่รู้ว่าแม่ทำอะไรแดดร้อนมากๆเลยค่ะน้องภูมิกับพ่อหนูโอ้แต่น้องภูมิกับพ่อไปนานะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าแม่ทำอะไรเนาะ แม่เสียหยามั้ง นะคะ สวัสดีค่ะป้าแดดห่อนแห้งสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
เสียหยาอีกแล้วอ้าวนี่น้ำค่ะ
ยาค่ะบ่ทันได้ยาค่ะ
แม่ยังไม่หิวค่ะเอาตั้งไว้ก่อนนะคะ
ยาแต่เช้า ไปตั้งอยู่โฮมพุ่น
เสียหยาอีกแล้วตี
ยาไปอยู่
เสียหยาอีกแล้วแดดร้อนๆแต่ก็ต้องทำค่ะ เอาน้ำมาให้เห็นปะ เสียหยา ของเคซี่เฮ็ดในบ้านเรียบร้อยแล้วเด้นี่
หญ้าไว้ถ้าปลูกผักขึ้น แม่ได้อยู่ได้กินคุณอากาศผักไว้ เอฟซีเอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน
มันมีมุมหนึ่งที่เย็นนะคะ มุมต้นไม้ แดดฮ้อนแห้งจ้ามื้อนี้เห็นว่าแม่เพิ่นก็มาตากแดด
ตากบ่ตากสิให้ได้กินสิปลูกไว้ถ้าอยู่สิกิน
นะคะ แม่ก็ตากแดดนะคะ
ลูกก็อยู่ห่มก็ไปตัว แม่ตากแดดลูกก็อยู่ห่ม
สวัสดีค่ะ อันนี้คือ บ้านนอกเขาเอิ้นเสียหญ้าอันนี้แม่เสียได้แล้วเด้อนี่ เสียแล้วแล้วมองนี้ นะคะ แต่ว่าภาษาในเมืองเขาเอิ้นดายานะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวไว้ถ้าปลูกผักกิน
แม่ทำแบบนี้เพราะว่าแม่ทำแบบจะเอาไว้ทำปลูกผักค่ะ แม่สิเฮ็ดปลูกผัก ดายหญ้าออกนะคะ
ก็ลูกออกมีฮอดผักคาดกินเป็นบ่ผักคาด
ผักคาดนะคะ
ตัว
หนูบ่ฮู้ว่าภาษาบ้านเฮาเอิ้นภาษานั้นเอิ้นอิหยังผักคาด
ผักคาดมันแบบเป็นผักชุ่มๆ แซ่บสิอ้อมเสียอ้อมหอยเสียออก ให้มันปรุงใหม่ เสียแต่มื้อเช้า มันแล้วมันทั่ว แล้วก็สิได้คนแปลงปลูก ของไว้จะกินแต่สิฮอดหน้าหนาวแล้ว หน้าหนาวสิปลูกของงามหน้าร้อนมัน บ่งาม
แม่บอกว่าหน้าหนาวจั่งปลูกของงามจ้า
ก็เฮ็ดจั่งซั้นหมดแหละผู้ใดก็ได้หน้าร้อนปลูกยากกะดอก หน้าร้อนก็ปลูกแต่สิได้กิน หน้าฝนก็ปลูกบ่ได้อีกแล้ว
อันนี้เฮาดายหญ้าเสร็จแล้วเราก็เก็บออกใช่ไหมคะนี่
อันนี้สิตัดทิ้งบ่เนาะมันมีหมาก
เสียหญ้าแล้วแล้วแม่ก็เก็บออกแม่จ้า
เก็บให้มันตากแดดอยู่นี่เนาะมันให้เก็บ
อ๋อ ตากแดดอยู่นี่
เก็บผักคาดทิ้ง
นี่ก็คืองานของคุณแม่นะคะ แต่ละวัน
อยู่ซื่อๆดอก
อยู่ซื่อๆบ่เป็น
บ่ได้อยู่ได้
หนูขยันส่ำนั้นแม่ขยันหลายแฮงกับพี่น้อง FC ทุกท่านจ้า พ่อกับน้องภูมิไปนา วันนี้นะคะจ้างเพิ่นหว่านปุ๋ยใส่ข้าวจ้า
พ่อไปตัดหญ้าอยู่นา
พ่อไปตัดหญ้าอยู่นา
กับน้องภูมิ
กับน้องภูมิจ้า น้องเคซี่ก็เฮ็ดงานบ้านแล้วเบิดซุอย่างซุแนวแล้วเด้อมื้อนี้ แล้วก็ออกมากินข้าวนำแม่ แม่มื้อนี้แม่ซุปมะเขือให้กินจ้า FC รู้จักไหมคะ
แกงเห็ด แม่รุ่น แม่รุ่นล้างเห็ดอยู่
เพิ่นสิมากินข้าวนำติ
มาส่ง เขาล้างเห็ดอยู่ เขาจะเอามา แล้วเลยโทรบอกว่า
อ๋อ
ไปแกง อย่านั่ง อย่านั่ง
อ๋อ คุณแม่ที่ไปทำบุญวัดด่านพระอินทร์กับเรานั่นแหละค่ะ แม่ไปเก็บเห็ดมา แม่เพิ่นไปเก็บเห็ดมา เพิ่นก็เลยสิเอามาให้แม่น้องเคซี่กินนำจ้า จั่งซี้ล่ะ อยู่นำกันน้ำใจคนเราดีมากๆ เลยค่ะ ตากแดดอยู่จั่งซี้ล่ะจ้า ลาวก็เฮ็ดของลาวอยู่จั่งซี้ล่ะ ตรงนี้นะคะ เดือนตุลาเราก็จะปรับพื้นที่นะคะ ปรับพื้นที่แบบไหนคะ ปรับพื้นที่ก็คือตรงนี้จะเอาเต็นท์มากางหมดเลยนะคะ ต้นมะละกอต้นอะไรก็จะได้เอาออกหมด ต้นบักเขียบได้เอาออกบ่แม่
เขียบก็ออก
น้อยหน่าก็จะได้เอาออกนะคะ ต้นไม้ไม่เอาออกนะคะ ต้นไม้นี้ไม่ได้เอาออกนะคะ FC ทุกท่าน แต่เฮากางลายได้นี่แม่ ลายพุ้นเด้อ ลายเฉียง เฉียงไปนำกำแพง เสียงน้องเป็ดนะคะ FC ทุกท่าน เสียงน้องเป็ด มะนาวก็บ่ได้ซื้อกินจ้า บักนาวหยังเฮาก็ใส่ได้ซุมื้อนี้ของแพง นี่ล่ะ
เอาไปกินแน่ FC เอ้ย มีบ่
แม่บอกว่ามีไหมคะ
ส่งไปให้
แม่จะส่งไปให้นะคะ สำหรับปลาแดดเดียวบ่มีเด้อจ้า ฝนบ่ตกปลามันบ่มี อ๋อ แม่ระดาบอกว่าปลาอร่อยมากๆ เลย แม่ระดาว่า
มันบ่มีค่ะแม่เอ้ย มีสิส่งไปให้ดอก ปลาฝนบ่ตกพ่อก็ไปตึกแหบ่ได้ เอาให้จ้าฝนตกเท่านั้นสิได้ปลาแดดเดียว ตึกแหก็ซั่วสิได้ ตึกเอาที่ธรรมชาติ เพราะธรรมชาติของเฮาไป ของเฮาไปเอ็นกินก๋วยขนมเส้นภูทอง
พ่อไปตึกแหตรงที่เราไปกินข้าวนะคะ ร้านขนมจีนกู่ทองที่ฮองเฮานาเมตตานั่นแหละ ตรงนั้นมันเยอะ
มันบ่ถืกปลา
แต่ว่าน้ำมันลึก ตรงนั้นไม่มีใครกล้าไป
ฝนตกยังมีถืกปลา ถืกแค่จังแลน
ตรงนั้นมันน่ากลัว ไม่มีใครกล้าไปค่ะ มันลึก แม่ก็ทำอยู่อย่างนี้แหละนะคะน้องเคซี่มากินข้าวก็เรียบร้อยงานบ้านแล้วจ้านะคะ
แดดร้อนๆเลยเอฟซี แม่ให้เฮ็ด
แดดร้อนมากแต่แม่ก็ต้องทำค่ะ
แม่บ่ปล่อยเวลาให้มันว่าง มื้อนี้มื้อนึง
แม่นวันหนึ่งวันหนึ่งแม่ไม่ปล่อยเวลาให้ว่างเลยนะคะ
มื้อหนึ่งก็แล่นใส่แนวหนึ่ง มื้อวานนี่ซักผ้าม่าน มื้อก่อนซักหมดมื้อ
เมื่อวานแม่ก็ซักผ้าม่านทั้งวันเลย
มื้อหมดเว้น
นี่เราก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ละจ้า สนน้องแม่เซาปวดไป
ปวดแล้ว พอเซาก็ซ่างหัวมันเอาก็เซา ปวดอยู่เนี่ย เวลาเฮายืนโดนก็ปวด
นี่แหละนะคะ
เวลาเฮายืนโดนนี่มันก็ลงพื้น ก็ปวด คันบ่เสียจั่งซี้ เวลาพ่อมาตัดมัน เฮาอันเสียผักกันคาด ผักขึ้นๆ นี่ เอิ้นผักคาดเสียออกนี่ มันจั่งบ่ตัดออก ตัดมัน มันบ่โป่ง นี่ เป็นยงๆ อยู่นี่ ผักคาดตัวนี้ ผักคาด ผักขึ้นๆ ถ้าเกิดธรรมชาติ หลายอยู่ มื้อวานก็เสียหมดมื้อจนว่าค่ำ บ่มีคนมา
เมื่อวานก็ทำทั้งวันเลยนะคะ
บ่มีคนมา เงินแค่
สวัสดี FC ทุกท่าน ก็ต้นมะนาว มะนาว หนูอยากกินมะนาวเลยค่ะ FC หนูจะกินใส่น้ำปลายั่วๆ กัน เอาไปสักลูกก่อนนะคะ
โอ้ย พูดอากาศที่คน
เออ นี่ค่ะ เอาแล้วเอาไปกินกับอะไร เอาไปใส่น้ำปลานะคะ หนูรีดผ้าให้พ่อค่ะ ก็เลยเอาเสื้อ เอาผ้ามาส่งให้พ่อนะคะ คุณแม่ก็จะทำให้หมดเลยนะคะ นี่แม่มีอะไรแม่ก็จะโทรหาหนูเองนะคะ FC ทุกท่าน เอานี่เดี๋ยวฝั่งหน้าเต็มอยู่
บ้านเด็กอันนี้อันฮ้อนบ่มีคน
เออ มันฮ้อน มันฮ้อน อันนี้น้องเป็ดค่ะ น้องเป็ดก็ร้อน น้องเป็ดก็เข้าร่ม โอ้ เออ แต่น้องเป็ดกับน้องไก่ได้จ้า FC เออ น้องเป็ด เอาบักนาวพันธุ์หยังนั่นน่ะ FC ค่ะ มาดูมะนาว ใหญ่มากเลยจ้า นี่แหละบรรยากาศด้านหลังบ้าน อันนี้ก็คือเป็นที่นั่งของคุณพ่อเล่นกับน้องภูมินะครับ เออ ผมคือได้หม่องนั่งหม่องนอนดีแท้วะ เออ เอารถซาเล้งซาเอยมาจอดไว้นี่แล้วจั่งโอเคนะแม่เนาะ นี่แหละหม่องนอนพ่อจ้ะ มีฮอดพัดลมพร้อม โบ้ย คัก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  คุณนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย ไปกินบักนาวกัน